ครับ
เรากล้าให้ 5 นิ้วเนาะ เป็นจอ custom อันเนี้ยเป็นประกับใหม่
ครับ
ใหม่หมดเลย ตัวประกับเนี่ย มันทำให้ลูกเล่นเพิ่มขึ้นเนาะ
ครับ
ตัวเนี้ยมีธีมหน้าจอให้เลือกนะครับ สี่ธีม สี่ธีม อยากชอบวัดรอบแบบ R1 เลือกได้ครับ
เชดโด
วัดรอบแบบ R1 ดูเกียร์อย่างเงี้ย ที่เจ๋งกว่านี้คือนี่คือจอ display เนาะ มันสามารถดู Google Map ได้ มี <coughs> ไมไลท์นำทางเนาะ มีลูกศรขึ้นนี่ตรงนี้ได้เนาะ
ครับ
เปลี่ยนแอปตรงหน้าจออย่างได้หมดเลยนะครับ เปลี่ยนต่อแอปพลิเคชันของ Yamaha ได้ครับผม Y Connect พวกนี้ได้หมดเลยเนาะ แล้วก็
มันล้ำมาก
หน้าจอเนี่ย custom เป็นของเขาได้ครับ เหมือนแบบอาจจะชอบเอาเกจน้ำมันไว้ฝั่งนี้ เขาก็ย้ายมาวางได้
แต่ถ้าเป็นจอเปิ้นฮ้องว่าหยังอ๋อ จอธรรมดามันคือมันตายตัวเนาะ
แม่นครับ อย่างใดอยู่ตรงนั้นอย่างนั้นเลย อันนี้คือย้ายได้ อยากเอาอย่างมาไว้ตรงไหนได้หมดเลย จะเปลี่ยนเป็นน้ำมันสามถังเลยก็ได้ครับ
โอเค
ได้หมด แล้วก็ที่เจ๋งกว่านี้คือปกติเขาซื้อรถเขาจะได้เทคโนโลยีมาเยอะแม่นเนาะแต่เขาจะบ่ฮู้เลยว่า
ครับ
เอ๊ะ ไอเทคโนโลยีไอระบบที่ตัวย่อที่เขาย่อมา มันคืออะหยัง
อ่าฮะ
อันนี้
อันนี้มีบอก
เป็นจอ display เลยครับ มีหื้อดูเลยว่า ในโหมดตัวเนี้ยจะได้คันเร่งไฟฟ้า อธิบายก่อนเนาะคันเร่งไฟฟ้าทำให้มีโหมดขับขี่เพิ่มขึ้นมาถึงห้าโหมด
ครับ
มี Sport Street Rain แล้วก็ Custom 1 Custom 2 เนาะ ในโหมด Custom ในโหมด Custom อะครับ สามารถต่อกับโทรศัพท์แล้วก็เซฟข้อมูลการตั้งค่าไว้ได้ เผื่อเขาอยากมาขับ เขาก็สามารถอันนี้ได้ครับ อันนี้ดูในโหมด Custom เนาะ อันนี้คือปรับแบบ R1 นะครับ เคยหันเนาะ ที่ปรับแบบละเอียดละเอียดเนี่ยเนาะ อยากฮู้ว่า PWR คืออะหยังวะ ถ้าเขาซื้อไปเขาจะว่า เอ๊ะ มันคือหยังวะ กดเข้าไป Power
เช็ดดาว
แสดงหน้าจอเลย ปรับความต่ำ แสงตรงที่เครื่องยนต์จะอ่อนลง ส่วนนี้คืออ่อนสุดคือแรงมาเยอะ ยิ่งเข้มขึ้นคือยิ่งมาเยอะเนาะ
คือมันรีดประสิทธิภาพเต็มที่
TCS Traction Control รู้เลยว่า เอ้ย นี่คือ Traction Control ล้อหลังหมุนสไลด์นิดเดียว ผิดจังหวะนิดเดียว เครื่องไอกล่อง ECU ตัด ปรับล้อหลังคือ อยากให้มันฟรีสไลด์เยอะ ปรับได้
เพราะว่าเน้นดิฟเนาะ
แม่น ดิฟมีแหมตั๋ว
ดิฟแหมตั๋ว
สไลด์เข้าโค้งมันจะต้องเป็นตั๋วนี้
เช็ด
SCS Slide Control เนาะ
โหดเกิน
สมมุติรถโค้งอยู่ เพราะตั๋วนี้มี IMU หกแกนเนาะ โค้งอยู่และล้อหลังสไลด์นิดเดียว คันเร่งจะตัดปึ๊ก แล้วเครื่องยนต์จะปรับหื้อรถกลับมา
กลับมา ตั้งได้ บาลานซ์
มันจะบาลานซ์รถหื้อ หรือว่าบางคนในสนามอะต้องการสไลด์เนาะ เพื่อเข้าโค้ง ทำ power slide เข้าโค้งเนี่ย ก็ปรับสุด คือเวลาที่มันสไลด์ได้มันเยอะๆเนี่ย แต่มันก็จะบ่เกินตามที่มันตั้งได้เนาะ ถ้ามันเกินตามที่ตั้งไปก็ต้องเป็นตัว SP SP จะปรับได้ละเอียดกว่าเยอะกว่านี้ เพราะตัวนั้นจะได้โหมดแทร็กเข้ามาตัวเองเนาะ
อ่ะ ต่อไป
LTF Launch Control เนาะ คือระบบกันล้อหน้ายก ยกนิดเดียวระบบตัด ตัวนี้ยกล้อตั้งตรงบ่ได้นะครับ บอกไว้ก่อน เพราะว่ามันได้คือตึงระดับสูงสุดมันก็คือ 45 องศาแล้วก็ตกเลย ตั้งตรงบ่ได้ อันนี้บอกก่อน มี Quick Shifter Up Down เปิดปิดได้ครับผม เนาะ Quick Shifter Up Down เปิดปิดได้ ABS หลังเปิดปิดได้ เผื่อบางคนใช้ในสนามบ่ต้องการ ABS หลัง ต้องการแค่หน้าเฉยๆ นะ นี่ก็คือ
คร่าวๆ ปกตินี่ถ้าเป็นทั่วไปนี่คือปิด ABS มันจะปิดตึงหน้าตึงหลังเนาะ
แม่นครับผม แล้วก็ด้วยความว่าเนี่ยตั๋วธรรมดานะ ที่ต่างจากเจน 3 ที่ดีที่สุดเลยคือ มันมี Push Control มาหื้อตั้งแต่ตั๋วธรรมดาเลย กดปุ๊บ Push แสดงเนาะ ความเร็วเกิน 60 กิโลเมตรขึ้นไป กดเซต มันจะล็อกความเร็วไว้หื้อเลย แล้วเฮาก็บ่ต้องใจ๊คันเร่ง
คือล็อกไว้เลย
แม่น
โอเค
อันนี้คือทั้งหมดของ 09
คร่าวๆ
ใช่ นี่คือคร่าวๆ
คร่าวๆ ให้เจ้าของคนที่เขาครอบครองไปเซตเอาเอง แต่ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปอย่างถ้าเป็นเปิ้นฮ้องอะพี่ BM เนาะ
อ่าครับ
เออ ถ้าเป็น BM มันก็จะเป็น เปิ้นฮ้องว่าใดอะ มันก็จะมีโหมดของมันมาเลย โดยที่เฮาปรับคัสตอมเองบ่ได้
อันนี้จะมีคัสตอมขึ้นเลย และเซฟที่เฮาปรับแล้วอะ เฮาสามารถเซฟเก็บไว้ในโทรศัพท์ได้ เวลาเฮาอยากจะใจ๊ เฮาก็สามารถต่อโทรศัพท์และดึงข้อมูลปิ๊กมาได้ แล้วก็ด้วยความว่าเป็นประกับเจนใหม่เนาะ พอเป็นประกับเจนใหม่ มันจะเป็นไฟเลี้ยวแบบสองสเต็ป
ไหนดูสิ
เพราะมันเป็น
ออกล่าง
พอมันเป็นไฟเลี้ยวแบบสองสเต็ปนะ
อ๋อ
ดูไฟเลี้ยวนะครับ กดแค่ครึ่งเดียว มันจะกระพริบแค่สามครั้ง
แป๊บ แป๊บ แป๊บ
เหมือน
ครึ่งเดียว
เฮาขอจะขอเข้าเลนเนี้ย เหมือนแบบ ครับ ฉันจะเปลี่ยนเลนเนี่ย
เหมือนสะกิด
สะกิดเบาๆ
อ่าฮะ
ครั้ง แต่ถ้าอยากให้มันเปิดค้างทำได้ กดเต็มแรง 100% มันจะกระพริบค้าง แต่ว่าจะมีเซ็นเซอร์คอยวัด ถ้ารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ในระยะ 150 เมตร หรือประมาณ 10 วินาที
ครับ
ไฟเลี้ยวจะดับอัตโนมัติ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ไฟเลี้ยว
เออ อารมณ์เหมือนรถยนต์ แต่ก็มันก็บ่ได้ว่าตัดอันเลย
ไฟสูง ไฟต่ำ ใช้เพียงปลายนิ้ว อยากเปิดไฟสูง ดันขึ้น
เออ
อยากเปิดไฟจะกลับมาเป็นไฟต่ำ กดลง ไฟชิฟ
แป๊กๆ <laughs>
นี่คือทั้งหมด นี่ อย่างที่ผมบอก Rain Street Sport Custom 2 Custom 1 ห้าโหมด
ห้าโหมด
หน้าฝนก็ขับเรนไป ใช้ในเมืองเบาๆ ก็สตรีทธรรมดาครับ ชิวๆ
ใช้งานเฉพาะกับคัสตอม 1 คัสตอม 2
ใช่ หรือว่าถ้าจะซิ่งกับเพื่อนเลยคือ Power
สปอร์ต power
อันเนี้ยพอเราเป็นเนี้ยถ้าเป็นจอตัวเนี้ยเราจะบอกว่า power มันเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นจอแบบอื่นธีมจอแบบอื่นอย่าง R1 เนี่ยมันจะบอกเลยว่าตัวเนี้ย power torque traction lift มันอยู่ระดับไหน แต่ว่ามันจะแค่ตั้งค่าไปได้แค่นั้นเอง
อืม
เพราะนี่คือระบบที่เซตมาแล้ว นี่คือ
อย่าไปเซตเองกับไป custom
ใช่ครับผม
ถ้าเอาไปใส่อาร์มยืดได้ไหมครับแบบใส่แบบของอเมริกา
อันนี้จะเป็นหน้าจอที่มันมีมากับรถอยู่แล้ว
อือหือ
Quick Shift ดูตรงนี้ QS Quick Shift มีลูกศรชี้ขึ้นชี้ลง
ครับ
คือถ้าลูกศรเป็นสีเขียวเข้าเกียร์ได้เลย ถ้าลูกศรลงเป็นสีเขียวงัดลงได้เลย ตัวนี้ kick up kick down ได้
อืม
ก็คือเร่งคันเร่งอยู่สามารถงัดขึ้นได้เลย เร่งคันเร่งอยู่สามารถตบลงได้เลย มันต้องปิดคันเร่ง
อืม
แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนโหมด เวลาขับอยู่แล้วจะเปลี่ยนโหมดปิดคันเร่งแล้วกดโหมดก็จะเปลี่ยนได้
อืม โอ้
มาด้วยเทคโนโลยีที่
ใช้หมดหรือเปล่าก่อน
นี่คือตัวธรรมดานะครับ ตัวธรรมดาคือเทคโนโลยีคือสุดละ แต่ SP จะเหนือกว่านี้เพราะว่า SP จะได้ตัวโหมด track mode เข้ามาแฮม
อ่าฮะ
พอเป็น track mode นะครับ มันจะสามารถ
อือฮึ
ปรับโหมดได้แฮมประมาณ 4 โหมด
ครับ
ซึ่งเป็นโหมดที่ใช้ในสนามโดยเฉพาะ เหมือนสามารถปิดนั่นปิดนี่ปิดนั่นปิดนี่ได้ เผื่อบางคนแบบอยากดิบเลยไม่อยากใช้ ABS ปิดไปได้เลย
บิดอย่างเดียว
ใช่ครับผม
เน้น เน้นพลังล้วน
แมนและตัว SP จะได้ตัวโช้คหลังเป็น Öhlins โช้คปั๊มเบรกหน้าเป็น
ๆครับ
Brembo Stylema
ครับ
ครับผม แล้วก็ตัวนี้จะใส่ยางใหม่ล่าสุดของ อันนี้เลยเป็น S23 มาเลย
อืม
ทั้งตัวธรรมดาและตัว SP และ SP จะได้เป็นรีโมทกุญแจรีโมท keyless ละทั้งฝาถังน้ำมันทั้งสตาร์ทรถเป็นระบบ keyless ต้องเอากุญแจมาเสียบงัดขึ้นได้เลย
อืม เพิ่มความสะดวกสบาย
ทั้งหมด ใช่คร่าวๆ ในค่าตัวที่อย่างตัวธรรมดาแพงจากปีที่แล้วมาแค่จาก 1,000 บาท
1,000
ใช่
จริงจัง เป็นรุ่นอื่นนี่เพิ่มเป็นหมื่นเลยนะ
แต่ตัว SP อาจจะแพงขึ้นมาเยอะกว่า เพราะว่า SP
มีลูกเล่นเพิ่มขึ้น
ปีเนี้ย มีลูกเล่นเพิ่มขึ้น
อืม มาดูข้างหน้ามาหน่อยสิ
วันกูเสียแล้วนะ
ว่า
เสีย
พี่เขาบอกว่าไงนะ ไอรอนแมน
หุ่นยนต์ตะกร้าเนาะยังงงอ่ะ
เออก็จริงแหละ
นอกไปเดียวสำล้านงานปวยหลงจะมีร้านสายันน่ะรู้จักร้านสายันอ่ะ
ที่เขาเล่นเนี่ยแล้วนะ
ร้านปวยหลง ปลาเป้าหรือสายันที่เป้าอ่ะ
ดูมันมีความเขาเรียกว่าไฮเทค
ปลาเป้าเลยว่ะ
สุด
เทคโนโลยีนี้คือ
คนที่มันเอามาตั้งร้านยังงงอ่ะ
เทียบกับ
โอ้น้อง
รถ premium car หลาย ๆ รุ่นได้เลย
ร้านสายัน
ที่สุดแล้วอ่ะ
ๆเครื่อง900แต่น้ำหนักบ่เกิน200กิโลก็
ใช่ครับ
ร้านสายันกับปลาเป้าอ่ะ
เออ ที่แน่ปรับโชคได้นี่
ร้านเป้าอ่ะ
ใช่ครับ แฮนด์ปรับได้แฮนด์สอง step คือสามารถดันไปด้านหน้าได้อีกหนึ่งคลิก
น้องไม่พอหรอก หุ่นยนต์ตะกร้า
แล้วก็ดันมาด้านหลังได้อีกหนึ่งคลิก
อืม สำหรับคนแขนสั้น
ตัวนี้เปลี่ยนท่อดูดอากาศใหม่พุเตอร์เขาจะรู้สึกว่ารถอะมันจะดูดอากาศจากด้านหลังเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่นี่เปลี่ยนมาดูดจากข้างบน
เขียนผิดแล้ว
ถ้าปกติถ้าแรมแอร์นี่ดูดข้าง แต่ทีนี้ถ้าดูดจากใต้ถังมันก็ทุกที
ใช่ อันนี้อากาศจากโฟเข้ามาตรงนี้
อืม
จะดูดเข้ามาตรงนี้ แล้วตัวนี้จะเป็นปากแตรแบบใหม่ของ Yamaha เลย พอเป็นปากแตรใหม่ปั๊บ หลายคนคิดว่าเฮ้ยมันดูดอากาศจากข้างบนนี้ฝนตกน้ำก็เข้าสิ มีตะแกรงกรองน้ำที่ละเอียดมากๆ
อืม
ที่สามารถกรองน้ำได้ คือเอาน้ำมาหดนี่เลยได้เลย มาเข้าเครื่องยนต์แน่นอน
มันนึกถึงรุ่นอะไรวะพี่ ดูคาติป่ะ V4 รุ่นนั้นนะที่มันมี คนท้องว่าฟิลเตอร์ใช่ปะ
อ่า
มีฟิลเตอร์
ที่
ตรงกองมันอะ
ที่เอาย้ายก็ที่ Yamaha ให้เหตุผลว่าทำไมย้ายกรองมาอยู่ข้างบนเนี่ยเพื่อได้เสียงดูดอากาศ
ครับ
และให้ feeling ในการขับมันมีความตื่นเต้นมากขึ้น และตัวเนี้ยมาด้วยเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งที่ ถอดมาจาก R1 เลยคือ ผมจำชื่อมาได้นะ แต่มันชื่ออะไรอย่างสักอย่างเนี่ยมันทำงานคล้ายๆกับ slipper clutch แต่ slipper clutch ปกติมันจะตัดจากคลัตช์ไปเนาะ
อือฮึ ครับ
เวลาเขา change เกียร์หนักๆมันจะคลัตช์ใช่ไหม
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันจะทำงานคล้ายๆ slipper clutch แต่จะเริ่มจากเครื่องยนต์เลย
อืม
สมมุติเรามาด้วยความเร็วสูงๆ change จากแบบเกียร์5ลงมา3แบบทีเดียวปึ้งปึ้งปึ้งเลยนะ
ครับ
มันจะแบบมีอาการล้อสไลด์หรือล้อเอียดเลย
คือแค่ใช้เครื่องคุมเอา
ใช่ครับผม มันจะมีระบบตัวเนี้ย
ตึบตึบตึบ
คุมให้
อืม โบจากโรงงาน ในราคานี้คุณว่าคุ้มไหม
คุ้มครับคุ้มเกิน
โคตรคุ้มอ่ะ
รถ
อันนี้แหละคร่าวๆ
ราคา 447 447,000 บาท แต่ได้เทคโนโลยีเต็มขนาด
447,000 บาท
ใช่ครับ
แต่ถ้าใครอยากได้ SP ก็ไปเพิ่มเอานะ
SP เพิ่มซิม 40,000
450,000
เป็น 489 นิดเดียว แต่ได้ เบรกล่างเป็น Brembo ไปดูราคามาแล้ว
ได้เพิ่มโบได้เพิ่มเอาไงเพิ่มประสิทธิภาพอะ
ใช่ครับผม
ในการเบรก
โช้คหลัง Öhlins เนี่ย แค่โช้คหลังก็ปาไปแล้ว30,000 Brembo นะ ข้าง พูดใช้คำว่าข้าง
ข้างใช่ว่าเป็นเบรกคู่
อ่าฮะ
ดิดคู่
ข้างละ25,000
ข้างละ
ใช่ ถ้าสมมติว่าเบิกอะไร
50,000
สมมติว่าเบิก
คู่ละ 50,000
เบิกปั๊มตัวนั้นกับโช้คหลัง Öhlins มาใส่หัวธรรมดา
ครับ
เสียแน่ ๆ เลยคือประมาณ80,000
แต่นี้ได้จากโรงงานมาเลย
เทียบกับว่า ใช่ แต่ถ้า SP คือคุณเพิ่มอีกแค่40,000เนี่ยคุณได้ของพวกนั้นเลย
กันล้มนี่มาจากโรงงานป่ะพี่
ไม่ครับกันลมนี่ใส่เพิ่มเอาอันนี้เป็นรถ
อ๋อใส่เอง
demo มันจะมี เราจะต้องใส่กันลมไว้
จริงๆอยากดูไอ้ตัวอะไรนะ YMT แต่ก็เขายัง
YMT อยู่ที่โชว์รูมไปดูได้
แนะนำไปดูโชว์รูมนะจ๊ะ แต่นี่เข้ามาจัดในงาน Open House ของโพลิ ก็เลยอ่ะแวะมาชมบูธซะหน่อย แค่นี้ก็เทคโนโลยีก็ล้นๆ แล้วอะ ใช้หมดหรือเปล่า นี่ดีกว่า
ยามาฮ่าให้ใช้แบบเหลือดีกว่าขาด
แต่ก็สมกับราคามันนะ
ใช่ครับ
ที่ใส่มา ดีกว่าบางค่ายไม่ใส่อะไรมาเลย <laughs> ดิบๆ แพงอีกต่างหาก ผมไม่ได้บอกนะของยี่ห้ออะไร แต่ก็ไปคิดกันเอาเอง โอเค ขอบคุณที่ให้ความรู้ครับพี่
ครับผม ไม่เป็นไรครับ
ไปดูที่อื่นกันต่อไหม หรือจะกลับแล้ว จ้ะ